สวัสดีค่ะ หมายเลข สามสิบหก ค่ะ Narubeth Ki ค่ะ อายุ ยี่สิบหก ปี จากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ดิฉันเคยโดนดูถูกโดนบูลลี่มาตั้งแต่เด็กค่ะ โดนด่าว่าเป็นกระเทยควาย เป็นกระเทยอ้วน ไม่เหมาะกับการเป็นกระเทย โดนตีตราหน้าว่าตัวเองเป็นกระเทยไม่สวย แต่ดิฉันก็ได้แต่เก็บคำพูดเหล่านั้น เก็บมาพัฒนา เก็บมาคิด และปรับปรุงตัวเองค่ะ จนวันหนึ่งดิฉันได้มาออกกำลังกาย เพื่อที่จะพัฒนาบุคลิกภาพและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น และก้าวข้ามคำดูถูกเหล่านั้นมาให้ได้ค่ะ และดิฉันอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังท้อและหมดหวัง อยากให้ทุกๆคนสู้นะคะ อยากให้ทุกๆคนก้าวข้ามคำเหล่านั้นมาให้ได้เหมือนกับดิฉัน จงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร จงเป็นตัวของตัวเราให้มากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ